เอาแน่
ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยนี่ เขาเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงแรมนี้ด้วย แล้วแกคิดว่าฉันต้องลงทุนไหม
แล้วมันจะได้ผลเหรอ
ได้ผลสิ ถ้าแกช่วยนะรับรองว่าสำเร็จแน่ แล้วถ้าฉันได้แต่งงานกับคุณโสมสุดานะ ฉันมีโบนัสให้แกด้วย
อ่ะ จะพยายามแล้วกัน
ฝากด้วย
อืม เขาเก็บข้อมูลของคุณเป็นปี จนรู้นิสัยรสนิยมของคุณทุกอย่าง รู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร สเปคผู้ชายเป็นแบบไหน จนมารู้ว่า คุณชอบดูดวงมาก เขาก็เลยให้ฉันไปทักคุณเรื่องเนื้อคู่อะค่ะ จะเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยแต่งไปก็ดีหมดค่ะ The Sun
เฮ้ยคุณโสม happy ending มีความสุขแน่นอนเลยอะ
อะไรนะคะแม่
คุณใช่ไหมเราอะคุณสมถามต่อสิค่ะ
คนไทยดีกว่าเหรอ คนไทยจะปังกว่าใช่ไหม
อ๋อ
คนไทยค่ะ เขาก็พยายามวางแผน เข้าหาคุณ ทำให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญ ทำให้คุณคิดว่า มันเป็นพรหมลิขิตอะ